โอ้โห แล้วขุดลงมาก็เจอถ้ำในถ้ำ What the fuck
ถ้ำในถ้ำ
โอ้ผมไม่ได้ต้องการจะเจอถ้ำ ถ้ำอะไรครับเนี่ย โอ้ก็ตรงนี้ของเรานี่หว่า ขออนุญาตปักไฟไว้กันมันเกิด โอเค งั้นเดี๋ยวผมขุดดิ่งลงไปเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปิดตรงนี้ไว้ก่อน โอเค อ่ะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่า ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ โดยสิงสาราสัตว์เท่าไร
แถวนี้เหรอฮะ
ไม่ค่อยมีสัตว์เลยครับ
งั้นเราก็ต้องพึ่งการเพาะพันธุ์ <laughs> ของปู่ของคุณละ กับ
จริงครับ
วัวของผม
โอเค ผมเจอสัตว์บ้างเล็กน้อยแล้ว โอเค ทำให้เราอดตายได้ประมาณ 3-4 วันในเกม
คำนวณเลยเหรอฮะ
ประมาณนั้นครับ ถ้าคาดเดาไว้
ขุดผิดวิธี โอเค ถ่านก็จะหมดเว้ย พอจะมีถ่านเหลือบ้างไหมครับ
ถ่านเหรอ โอ๊ย ติดตัวผมมีอยู่
ผมว่า
ผมเอากลับไปให้
เราต้องหาถ่านด้วยล่ะ
ใช่ ๆ ๆ
เป็นแบบว่าง่ายๆเรียวๆ น่าจะหมดก่อน โอเคหมดจริงด้วย อ่ะ ผมจะทำคลุมไปถึงตรงนู้นเลย จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น ก็ต้องรอ ถ่านก่อน เพื่อที่จะเผานะฮะ ทำบันไดเพิ่มครับ โอเค โอ้ เราคงต้อง แยกละแต่เดี๋ยวค่อยแล้วกันยังได้อยู่ เอ๊ะปลูกผักซะเยอะเชียวคุณเพชร
มีครับผม ผมกำลังไปหาเมล็ดเพิ่มด้วยเนี่ย จะได้แบบว่า อยู่ที่นี่ สักพักหนึ่งจะได้มีอาหารพอได้กินอยู่บ้าง
แล้วเราก็ผจญภัยต่อ
ใช่ เฮ้ยเจ๊
เดี๋ยวก็ต้องมีนรกอะไรอีกฮะ อะไรฮะ
ใช่ ด้านบนก็มีลาวาด้วย ก็ สามารถไปนรกได้ง่ายๆเลยครับ อันนี้ฐานครับผม ตรงนี้
โอเคครับขอบคุณครับ
อืผมว่านาควรใหญ่กว่านี้ ผมว่าต้องขยายเพิ่มนิดนึง จะได้ มีอะไรกินได้เยอะๆ ไวๆ โอเคผม ขยายเพิ่มดีกว่า
เดี๋ยวผมช่วย อ่ะ
ได้ได้ได้
ตรงนี้ไม่มีไฟฮะเลยวางไม่ได้ เออผมลืมให้คุณปลูกแครอทเลย
ผมโปรดให้อันหนึ่ง มันมีอันหนึ่งใช่ไหม
อันไหน
อ่า
<laughs> อันไหนฮะ
อ่า มันจะอยู่สักที่อ่ะแถวๆนี้ <laughs> มันมีอันเดียวอันหนึ่ง
เออนี่แหละ
<laughs>
แม่งเอ้ย
เราจะได้มีอาหารกินแบบเยอะๆนะฮะ แต่ผมลืมเลยน้ำ3บล็อกมันจะ
โอ้คุณ
infinity ให้ปะเนี่ย เฮ้ย โอเค 3บล็อกก็ infinity ละ
พวกคุณถือแบบว่ามีแอนิเมชันด้วยเนี่ย
อะไรไงนะ
เนี่ยมันมิชชั่นด้วย
เฮ้ยถ้ามันถือสองมือ เจ๋งดีนะ
ไม่ต้องอันนี้ไม่ใช่มอดเลยนะ <laughs> อันนี้คือแบบว่า เรียวๆเลย
ใช่ เฟี้ยว อุ้ยเสียงวัวเขาน่ากลัวเลย เสียงแบบโหยหวนอะ
นั่นแหละผมถึงบอกว่ามันแอบนั่นมาคานกันก็เลยไปข้างนอกดีกว่า
อืมดีนะฮะ
คุณอย่าขุดขุดคุณขุดเป็นบันไดให้เราแบบว่าออกไปได้ก็ได้นะ
ได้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 
ทำไมไม่ขุดไม่ไปขุดข้างนอกคุณ
ฮะ
ไม่ใช่ขุดแถวบ้านเราสิแต่ว่าไปโดนรั้วดิ
อ๋อโอเค
คุณนี่นะ
เพลินไปหน่อย โอเค
คุณทำให้มันเป็นบันไดได้ไหมอะมันขึ้นยาก มันกินแล้ว เราน่ากำลังจะโรยนะฮะโรยเรื่อง ผักสวนครัว
ใช่ เอาเป็นว่าผมขยายเพิ่มอีกเลยแล้วกัน จะได้แบบว่า มีอะไรกินเยอะกว่านี้
ผมเผาไว้นี่ต่อเลยแล้วกัน โอเค ฟอส อ้าวหมดไวจัง หมดแกะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะครบละตรงนี้เป่าไว้แล้วกัน ร้อยบันไดเสร็จเรียบร้อยฮะ ที่เหลือก็เป็นทำหลังคาบ้าน โอ๊ยไม่ไปโอ๊ยไปไหนวะเนี่ย โอเค จะมืดอีกแล้วฮะ
อีกแล้วเหรอ
ไวจัด
เวลาเดินไวมากเลย Minecraft
ผมว่าคุณต้องทำอันนี้นะฮะ ไฟเดี๋ยวผม ทำอันนี้ฮะ
ใช่ ไม่งั้นจะมืดมากเดี๋ยวมอนเกิด
เดี๋ยวผมวางสลับในน้ำฮะ จะได้
โอเคครับผม
ตรงนี้แล้วกัน
โอเค
ตรงนี้อีก เออโอเค ไปปักรอบด้วยดีกว่าจะได้ กันไว้
โอเค ดูเละๆนิดหน่อยแต่ก็โอเค
มันก็เบสิกฮะ แบบไมครับคนทำไมครับเมื่อก่อนอะ
<chuckles> ใช่ แมนากับข้าวไม่ต้องสวยอะไรมากก็ได้ ประมาณนี้ผมว่าโอเค
แต่เดี๋ยวผมน่าจะได้พักละเพราะว่าผมหิวข้าวแล้วคุณพีท <laughs> คุณพีทหิวข้าวเนี่ย
ได้ครับผม
เดี๋ยวคุณกินแล้ว
เริ่มแล้วครับ
โอเค
ผมกินตั้งแต่กลางวันนะครับ
แต่ก็ยังหิวผมก็ยังหิวเลย
ใช่
ผม นั่นแหละแต่เดี๋ยวไม่น่าจะได้ คือในคลิปนี้ก็ยังไม่น่าจะไม่ได้จบ เป็นคือผมอัดมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว ผมน่าจะได้แบ่งเป็น part ไป
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็น part ไหนก็นั่นแหละโชคดีกันครับที่ได้ดู part นี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะ
<chuckles>
ขอให้มันมีอะไรลงตัวก่อนเพราะว่าผมวางแผนว่าผมจะทำเป็นไอ้นี่ เรียกว่าอะไรenchant หาสมุด enchant ในหมู่บ้านแต่ก็ พิกัดก็ ยังอยู่ใช่ไหมพิกัด ผมจะได้แคปไว้พิกัด อ๋อนี่เป็นถ้ำเก่าอันนี้เป็นถ้ำเก่าอันนี้เป็นถ้ำเก่าที่เราไปเจอกันอันนี้ก็เป็น พิกัด
ของก็เริ่มมีระดับหนึ่งกันแล้ว นะ
ใช่เหล็กก็ค่อนข้างที่จะ เฟื่องฟูนะครับ
ใช่ครับผม
เหล็กก็ไม่ได้แย่นะ
โอ้
แต่เดี๋ยวยังไง part ต่อไปหลายๆไปก็น่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะฮะ
ใช่ อาจจะรวยกันแล้วนะครับหรืออาจจะไปฆ่าบอส
ใช่
กันแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เราอาจจะตั้งที่นี่เป็นบ้านชั่วคราวนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยว part หน้าก็ จะไปละ
ก็ต้องเดินทางกันแล้วนะเพราะว่าที่ถ้ำนี้ยังมี หลายๆอย่าง
อืมใช่ใช่
ให้เราฟาร์มอยู่ มันยังไม่หมดอะเออก็
อืมมีเยอะแยะนะครับ
ปักหลักที่นี่ก่อนแล้วกัน แต่ไม่ใช่บ้าน 100% หรอกเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่บ้านเป็น หลักเป็นแหล่งแบบตลอดไปขนาดนั้น <chuckles> เพราะ
ใช่ อืมมีบ้านไว้หลายหลังอะไรอย่างนี้แล้วก็กลับมาดูว่ามีอะไรบ้าง
เออ ใช่ๆๆนะครับผมจะ เดินทางถือว่าเออเดินทางอ้อม Minecraft ด้วยก็ได้เผื่อ
อืม
มันมีอะไรด้านหน้านะครับ
เพราะว่า
ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <chuckles>
เป้าหมายเราก็หาหลายๆอย่างฮะผมหาenchant แล้วก็ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือแมนชั่นพวกแมนชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
รอเราไปเคลียร์รอเราไป สำรวจต่อนะ
พูดมาสักขนาดนี้เราพักกันก่อนเนี่ย
<chuckles> ได้ๆๆๆๆ
โอเคฮะเอาเป็นว่า ผมไม่รู้คลิปนี้จะเป็น part ไหนก็ไว้เจอกันครับผมสำหรับ part หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>